สวัสดีครับนิสิตทุกท่านวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอบทความวิชาการนะครับ ในการประชุมวิชาการระดับชาตินะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาพูดเป็น Version ภาษาไทยก่อนนะครับ ซึ่งปกติแล้วการประชุมระดับชาติเนี่ยเขาจะให้เรานำเสนอจำนวน 15 นาทีต่อคนนะครับ หมายความว่า 10 นาทีแรกเป็นการนำเสนอแบบปากเปล่านะครับ อีก 5 นาทีหลังเป็นการถามตอบ ซึ่งผมจะมาลองนะครับในนำเสนอให้คุณดูนะครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ หัวข้อนะครับ Impact of Future Climate Change on Inflow to Pasak Jolasid Dam in Pasak River Basin Thailand นะครับ โดยมีผู้แต่งจำนวน 3 ท่านด้วยกันนะครับ ก็คือคนแรกนะครับธนสิทธิ์พรหมพลิงก็คือตัวผมเองนะครับ คนที่2นะครับ ศาสตราจารย์ธวัชชัยติงสัญชลีนะครับ และคนสุดท้ายนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ สุพัชยาชวนพงพาณิชย์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็มาจากนะครับภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชานะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งอาจารย์ธวัชชัยก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่นะครับ Water Engineering and Management School of Engineering and Technology Asia Institute of Technology ปทุมธานีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยผมจะมาพูดถึง Outline Introduction นะครับ Introduction นะครับก็เป็นบทนำนะครับ ส่วนอันถัดไปนะครับ ผมก็จะพูดถึงวัตถุประสงค์นะครับ หรือนะครับ Objective อย่างต่อไปนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงนะครับ พื้นที่ศึกษาของผม Study Area นะครับ และก็กระบวนการการศึกษานะครับ Methodology นะครับ ผลการศึกษาและการถกเถียงกันนะครับ ผลการศึกษานะครับก็จะกล่าวถึงนะครับ result and discussion และอันสุดท้ายนะครับ ผมก็จะสรุปออกมานะครับ conclusion นะครับ อย่างแรกเลยเราไป introduction กันก่อนนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผลกระทบจากมนุษย์นะครับการเปลี่ยนแปลงของ สิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกโดยตรงนะครับ ซึ่งจากรายงานของ IPCC นะครับ เมื่อปี 2019 ได้รายงานว่านะครับ จากการคาดการณ์ของเขาเนี่ย จากการคาดการณ์ในอดีตนะครับ จากแนวโน้มในอดีตเนี่ย เขาบอกคาดการณ์ว่านะครับ การเพิ่มขึ้นนะครับของอุณหภูมิเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 1.5 ถึง 2 องศาเซลเซียสนะครับ จาก ข้อมูลอุณหภูมิในอดีตนะครับ ซึ่งการคาดการณ์ของเขาเนี่ยจะมีการคาดการณ์นะครับ ซึ่งการคาดการณ์เนี่ยเขาจะศึกษา ควบคู่ไปกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนนะครับการศึกษาเนี่ย ในอดีตเนี่ยหลายการศึกษานะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับที่มีผลจากนะครับการเปลี่ยนการเพิ่มขึ้นหรือการปลดปล่อยของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรของน้ำและระดับน้ำในแม่น้ำนะครับ ซึ่งการศึกษาพวกนี้นะครับทำให้เรานะครับอยากจะศึกษาต่อนะครับ การศึกษาของ ทาชิกาวะนะครับเมื่อปีที่ 2013 นะครับเขาก็ศึกษานะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับต่อ การไหลแม่น้ำของแม่น้ำนะครับซึ่งการคาดการณ์ของเขาเนี่ยเขาจะคาดการณ์ในอนาคตเช่นกันการคาดการณ์ของเขาเนี่ยจะคาดการณ์ไปจนถึงนะครับ เมื่อนะครับจนจบนะครับปีทศวรรษที่ 21 การคาดการณ์ของเขาเนี่ยก็จะใช้ตัวนะครับ Hydrological Model Hydrological Model เนี่ยก็เป็นโมเดลนะครับหรือโปรแกรมชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนจากนะครับข้อมูลฝนให้เป็นข้อมูลการไหลในแม่น้ำนะครับซึ่ง การศึกษาของเขาเนี่ยได้พบว่านะครับการ นะครับอัตราการไหลน้ำในแม่น้ำตลอดทั้งปีเนี่ยมีแนวโน้มลดลงไปนะครับซึ่งการศึกษาของเขาเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่ น่าพึงพอใจเท่าไหร่เพราะการศึกษาของเขาเนี่ยเป็นการคาดการณ์นะครับปริมาณฝนและอุณหภูมิในอนาคตนะครับซึ่งการคาดการณ์ของเขาเนี่ยก็อ้างอิงแค่ 1 RCM 1 RCM 1 RCM หมายความว่าอะไร 1 Regional Climate Model ซึ่งแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่น่าศึกษาหรือที่น่าเชื่อถือเพียงพอนะครับ ดังนั้นเราจึงเอาการศึกษาของเขามาปรับปรุงใหม่เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือและนะครับสามารถเป็นไกด์ไลน์ในการ นะครับ ต่อ ผู้ที่ปฏิบัติงานและก็การจัดการน้ำในอนาคตนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและก็ปริมาณฝนหรือนะครับการเปลี่ยนแปลงการระเหยเนี่ยมันมีผลโดยตรงนะครับต่ออัตราการไหลในแม่น้ำนะครับ แล้วก็น้ำที่ผิวดินเช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาดูที่ ปริมาณน้ำไหลนะครับรูป น้ำในแม่น้ำนะครับน้ำในเขื่อนป่าสักนะครับจะเห็นได้ว่าเรารูปนี้ต่างกันแค่2ปีเองปี 2017 กับปี 2019 จะเห็นได้ว่านะครับปี 2017 เนี่ยน้ำเต็มอ่างเลยนะครับ ส่วนปี 2019 เนี่ยน้ำแห้งไปจนเราเห็นตะกอนดินนะครับหรือ เนินดินที่อยู่ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับอยู่ด้านล่างจะเห็นว่ารูปเล็กๆเนี่ยจะเห็นตอไม้นะครับตอไม้เนี่ยก็คือ จะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนมาอยู่ใต้น้ำแต่ตอนนี้มันโผล่ออกมาเห็นชัดเจนนะครับทำให้นะครับเราเห็นว่าผลการเปลี่ยนแปลงของ สภาพภูมิอากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงจนไปถึงการไหลในแม่น้ำเช่นกัน สำหรับวัตถุประสงค์ของเรานะครับ วัตถุประสงค์หลักนะครับ ก็คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนนะครับ ในเขื่อนป่าสักนะครับ โดยการคาดการณ์เนี่ยเราจะยึดถือจาก 3 ค่าเฉลี่ยจาก 3 Regional Climate Model นะครับ3 Regional Climate Model แล้วก็ 2 RCP นะครับ2 สี่เหลี่ยม2นะครับ แบบจำลอง ก็คือไม่ว่าจะเป็น RCP 4.5 และ 8.5 RCP ย่อมาจากคำว่า Representative Concentration Pathway นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับการปลดปล่อยของ Greenhouse Gas Emission นะครับ ที่ปลดปล่อยในทั่วโลกของเราเนี่ย ซึ่ง การปลดปล่อยเนี่ยก็ ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะครับ สำหรับนะครับวัตถุประสงค์รองของเราก็แบ่งเป็น 3 วัตถุประสงค์ย่อยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการอย่างแรกเลยนะครับ การบูรณาการวิธีเพื่อคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนในอนาคตนะครับ จนจบทศวรรษที่ 21 นะครับ โดยใช้นะครับวิธีการ Linear Bias Correction นะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นที่น่าเชื่อถือและก็สามารถนะครับคาดการณ์ปริมาณอุณหภูมิ ปริมาณฝนในอนาคตได้นะครับ อย่างที่2นะครับ การ calibration and validation นะครับ ของ hydrological model นะครับ หรือ HHMS ซึ่งโมเดลตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากข้อมูลฝนเป็นข้อมูลอัตราการไหลในแม่น้ำนะครับ เพื่อนะครับ คาดการณ์นะครับสอบเทียบข้อมูลจำลอง อัตราการไหลนะครับ ในอดีตกับข้อมูลอัตราการไหลจริงนะครับ ว่ามันเหมือนกันหรือไม่นะครับ เพื่อเพิ่มนะครับประสิทธิภาพหรือความถูกต้องแม่นยำในการคาดการณ์ในอนาคตนะครับ อย่างที่3นะครับคือการคาดการณ์นะครับ ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนป่าสักนะครับ การคาดการณ์เนี่ยเราจะใช้ข้อมูลนะครับ ผลจากข้อที่ 1 ก็คือข้อมูลการคาดการณ์ของปริมาณฝนและอุณหภูมินะครับจาก 3 RCM นะครับ ซึ่ง 3 RCM นะครับ เราก็จะใช้ตัวแรกเลยก็คือ ACCESS CNRM แล้วก็ MPI นะครับ ซึ่งเมื่อเราเช็คโดยวิธีการ Linear Bias Correction แล้วนะครับ ว่าข้อมูลตัวนี้มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด เราก็จึงเลือกใช้ 3 ตัวนี้นะครับ เพราะจริงๆแล้วการศึกษาของเราก็ทำมากกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ประมาณ 5 RCM แต่เมื่อเทียบแล้วนะครับ 3 RCM เนี่ยครับ ถือว่ามีความถูกต้องแม่นยำที่สูงที่สุดนะครับ สำหรับพื้นที่ศึกษาของเรานะครับ อันนี้ก็คือรูปซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของลุ่มน้ำป่าสักนะครับ ซึ่งเขื่อนป่าสัก นะครับ ก็จะอยู่ตั้งระหว่างด้านสัดส่วนด้านล่างนะครับ ครอบคลุมจังหวัดลพบุรีและสระบุรีนะครับ ซึ่งเขื่อนป่าสักเนี่ยครับก็ตั้งอยู่ในลุ่มน้ำป่าสักนะครับลุ่มน้ำป่าสักเนี่ยเป็นลุ่มน้ำย่อยของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างนะครับ ก็ภาคเหนือกับภาคกลางและภาคอีสานนะครับ อยู่กึ่งกลางนะครับ ซึ่งก็เป็นลุ่มน้ำสำคัญลุ่มน้ำหนึ่งนะครับ ในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับรองมาจากปิงวังยมน่านนะครับ ซึ่งลุ่มน้ำป่าสักเนี่ยครับก็จะไปไหลบรรจบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ เพื่อนะครับไปเชื่อมต่อกับลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งมีผลต่ออัตราการไหลในแม่น้ำนะครับ เจ้าพระยา เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนนะครับพื้นที่ ส่วนใหญ่นะครับประมาณ 70%เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับ อีก 20%ก็เป็นพื้นที่ชันนะครับ อีก 10%ก็เป็นพื้นที่เขานะครับ ซึ่งครอบคลุมทั้ง 7 จังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลย เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ สระบุรี ลพบุรี นครราชสีมา แล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งพื้นที่ศึกษาเนี่ยครับก็ครอบคลุมประมาณ 1,562 ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งมีลุ่มแม่น้ำยาวประมาณ 400 เมตรตัด 400 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นลุ่มน้ำที่มีขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับ ของประเทศไทย ซึ่งเขื่อนป่าสักนะครับ เป็นเขื่อนดิน ครับแกนดินเหนียวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีขนาดใหญ่แล้วก็มีขนาดลึกที่สุดนะครับ ก็สามารถเก็บกักน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการเกษตรและแก้ปัญหาภัยแล้ง ในลุ่มน้ำภาคกลางนะครับ และ ในลุ่มน้ำป่าสักจุลศิษย์เช่นกันนะครับ ซึ่ง เป็นเขื่อนที่เกิดจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ซึ่งท่านได้ ตั้งปณิธานว่าจะมีการก่อสร้างเขื่อนในบริเวณนี้นะครับ สำหรับกระบวนการศึกษานะครับ กระบวนการศึกษาของเราก็แบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงข้อมูลที่เอาไปใช้นะครับ กระบวนการแล้วก็ข้อมูลที่ได้จากแต่ละ Objective นะครับ ซึ่ง Objective ของเราเนี่ยหรือวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยแบ่งเป็น 3 วัตถุประสงค์ย่อยนะครับ ถ้าหากผลวัตถุประสงค์แรกเราก็จะใช้นะครับข้อมูลดิบก็คือข้อมูลฝน ข้อมูลอุณหภูมิสูงสุด ข้อมูลอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ แล้วก็ 3 Regional Climate Model นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ACCESS CNRM MPI นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราเอามานะครับเปรียบเทียบนะครับ เพื่อแก้ไขให้มันมีความแม่นยำนะครับ เพื่อเปรียบเทียบว่าข้อมูลที่คาดการณ์นะครับ กับข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเหมือนกันหรือไม่นะครับ โดยวิธี Linear Bias Correction นะครับของ 3 ปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลฝน อุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ และก็คาดการณ์อุณหภูมินะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในอนาคตนะครับ จนจบปี 2021 นะครับ ทศวรรษ ที่ 21 นะครับ จากนั้นนะครับเรามาทำวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือ การคาดการณ์นะการตรวจสอบ calibration และ validation ของ HHS model หรือ Hydrological Model นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เอาไปใช้ในการจำเป็นนะครับสำหรับ HHMS model เนี่ยก็คือข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับ ก็จะเป็น Digital Elevation Map นะครับ ข้อมูลนะครับ การใช้ประโยชน์ที่ดินและข้อมูลชั้นดินนะครับ จากนั้นก็มีข้อมูลอีกอันหนึ่งนะครับ ข้อมูล อัตราการไหลในอดีตนะครับ โดยโมเดลนี้เขาจะคาดการณ์ ปริมาณน้ำไหลนะครับ ในช่วงเวลาอดีตมา จากนั้นเรามาเปรียบเทียบกับข้อมูลอัตราการไหลจริง ถ้ามันเกิดความถูกต้องแม่นยำสูงนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ไปคาดการณ์ในวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายนะคือการคาดการณ์ปริมาณ อัตราการไหลที่ไหลเข้าเขื่อนป่าสักนะครับ การคาดการณ์เนี่ยเราจะคาดการณ์อยู่ 3 ช่วงเวลาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น 2021 2051 2091 2021 เนี่ยเริ่มต้นที่ปี 2011 จนถึงปี 2040 นะครับสำหรับปีที่ 2050S นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ปี 2041 จนถึงปี 2070 นะครับสำหรับปี 2090S ก็เริ่มต้นที่ปี 2071 จนถึงปี 2100 นะครับ ซึ่งเราแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลาออกมานะครับ เรามาดูผลจากการศึกษาวัตถุประสงค์แรกกันนะครับ ผลก็คือนะครับการวัตถุประสงค์ก็คือการ downscaling และ climate change projection นะครับหรือการคาดการณ์ปริมาณ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต ซึ่งผลเราก็จะแบ่งเป็น 3 ตามบล็อกสีแดงนะครับ อันแรกเลยนะครับ อุณหภูมิสูงสุด อันกลางก็จะเป็นอุณหภูมิ สูงสุดนะครับลานข้างล่างนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของ ปริมาณฝน ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราแบ่งเป็นช่องซ้ายกับช่องขวา ช่องซ้ายก็คือ RCP 4.5 นะครับ ช่องขวาเป็น RCP 8.5 ซึ่งเราจะเห็นเป็นกราฟแท่งนะครับ กราฟแต่ละแท่งเนี่ยก็จะแบ่งเป็น4แท่งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของ Asset CNRM MPI แล้วก็ข้อมูลเฉลี่ยทั้ง 3 อันนะครับ แล้วก็หมายความว่าเรา Asset CNRM MPI มาบวกกัน แล้วก็หารด้วย 3 นะครับ มันก็จะได้ข้อมูลเฉลี่ย ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าแนวโน้มของ Maximum กับ Minimum นะครับ ของอุณหภูมินะครับ ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นนะครับ หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นสำหรับนะครับข้อมูลฝนเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างทิศทางลงนะครับ ทิศทางลง ดังนั้นนะครับ ถ้าหากเราเปรียบเทียบที่ RCP 4.5 และ 8.5 เนี่ย 4.5 เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ 8.5 นะครับ เพราะการปลดปล่อยของแก๊ส โลกร้อนเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ถ้าการปลดปล่อยสูงนะครับที่ 8.5 เนี่ยจะค่อนข้างเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมินะครับค่อนข้างเพิ่มขึ้น ส่วนนะครับข้อมูลฝนนะครับค่อนข้างลดลงนะครับ ถ้าหากเรามาเช็คตารางด้านฝั่งขวามือนะครับ จะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพในการนะครับวิธีการ downscaling method นะครับของ CNRM C นะครับ ACCESS แล้วก็ MPI เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับ historical หรือข้อมูลในอดีตเนี่ยนะครับ การปรับแก้หรือการ downscaling เนี่ยเราจะเริ่มที่ ปี 1970 นะครับ จนถึงปี 2010 นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลฝน อุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ เราจะวัดด้วยค่า mean กับค่า SD mean ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ เราวัดค่ากลางของข้อมูล ส่วน SD เนี่ยคือการวัดการกระจายตัวของข้อมูล จะเห็นได้ว่านะครับ ไม่ว่าจะค่าเฉลี่ยและค่าการกระจายตัวของข้อมูลหรือ standard deviation เนี่ยค่อนข้างนะครับเกาะกลุ่มกัน หมายความว่าทั้ง ACCESS CMRM MPI เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน และใกล้เคียงกับข้อมูลในอดีต เราจึงยึดถือว่าวิธีการนี้มีความน่าเชื่อถือ และก็เอาผลที่ได้เนี่ยจากการคาดการณ์ในอดีตเนี่ยไปสามารถคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของอัตราการไหลในอนาคตได้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับคือการ calibration กับ validation นะครับของนะครับ hydrological model ซึ่ง hydrological model เนี่ยเป็นโมเดลที่เปลี่ยนจากข้อมูลฝนเป็นข้อมูลอัตราการไหลนะครับ ซึ่งเป็นเราใช้นะครับ HEC-HMS model HEC-HMS model ก็เป็นโมเดลที่น่ามีความน่าเชื่อถือ และก็เป็นที่ยอมรับใช้ในการจำลองนะครับ อัตราการไหลในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นช่วง calibration กับ validation นะครับ จะเห็นว่า calibration เราแบ่งที่ปี 2007 กับปี 2008 validation เราเริ่มที่ปี 2012 จนถึงปี 2015 จะเห็นได้ว่าข้อมูลเราไม่ค่อยข้างต่อเนื่อง เพราะเนื่องจากนะครับ การเก็บข้อมูลนะก็มีปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพังตัวของเครื่องมือนะครับ การเสื่อมสภาพของเครื่องมือเองนะครับ ดังนั้นเราจะมีข้อมูลแค่นี้ในการสอบเทียบนะครับ ดังนั้นเราก็จำเป็นต้องใช้นะครับ การสอบเทียบของเรานะครับ เราก็จะใช้ตัว ปัจจัยตั้ง 5 ปัจจัยโดยกันไม่ว่าจะเป็น R square นะครับ root mean square error NSE นะครับ P bias แล้วก็ volume ratio นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับ R square กับ NSE เนี่ยมีค่าค่อนข้างเท่ากับ 1 หมายความว่าเท่ากับ 1 เนี่ยนะครับ ปกติแล้วมากกว่า 0.75 นี่ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับแล้วนะครับ แสดงว่าโมเดลเนี้ยก็ถือว่านะครับหรือ นะครับเป็นที่ยอมรับ ถ้าหากเรามาดูนะครับตำแหน่งที่ตั้งในรูป map เนี่ยจะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่ตั้งของสถานีเนี่ยนะครับสถานีนัดตรวจวัดระดับน้ำเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ ใกล้กับจุดเข้าของนะครับเขื่อนป่าสักนะครับ และจะเห็นได้ว่าถ้าหากเราดูกราฟนะครับ กราฟจะเห็นได้ว่าเนี่ยช่วง calibration กับ verification เนี่ย จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างนะครับ ทั้งสีเทากับสีดำเนี่ยมีการทับกันได้ดี หมายความว่าโมเดลนี้มีความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับได้นะครับ ทั้งค่านะครับประสิทธิภาพในการนะครับ performance ของมันเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับและกราฟเนี่ยก็ดูที่มันจะทับกันนะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยหรือสถานีเนี่ยเราเรียกสถานีนี้เรียกว่า S39 นะครับ จากนั้นนะครับเราเอาผลที่ได้จากวัตถุประสงค์ข้อที่ 1 กับวัตถุประสงค์ข้อที่2เนี่ยมารวมทำเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 กันนะครับ เพื่อคาดการณ์ปริมาณการไหลนะครับ ที่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในอนาคตนะครับ จนจบนะครับที่ทศวรรษที่ 21 จะเห็นได้ว่ากราฟตัวข้างบนนะครับ จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันเห็นว่ามันค่อนข้างขึ้นค่อนข้างลงนะครับ เส้นประหมายความว่าข้อมูลในอดีตนะครับ ข้อมูล การไหลต่อปีเนี่ยในอดีตสำหรับกราฟสีดำเนี่ยครับก็คือ RCP 8.5 ส่วนกราฟสีเทาก็ RCP 4.5 จะเห็นได้ว่านะครับมันก็มีแนวโน้มแต่ละปีอ่ะไม่เหมือนกันนะครับ บางปีก็ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมครับ ซึ่ง RCP 4.5 และ 8.5 ก็มีผลเช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับแนวโน้มของกราฟเนี่ยจะค่อนข้างลดลงไปจนไปจบที่ทศวรรษที่ 21 นะครับ ถ้าหากเรามาดูตารางเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ ตารางเปรียบเทียบเนี่ย ตารางนี้จะโชว์ให้เห็นว่านะครับการเปลี่ยนแปลงของนะครับ อัตราการไหลรายปีนะครับ ที่ 3 ช่วงเวลาก็คือ 2020S 2050S 2080S เนี่ยที่ 2 RCP นะครับ 4.5 และ 8.5 นะครับ เราแบ่งเป็น 4 ช่วงเวลาก็คือตลอดทั้งปี แล้วก็ช่วงเวลาฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตลอดทั้งปีเนี่ยแนวโน้มนะครับ มันลดลงไปทั้ง 2 RCP ถูกไหม4.5 และ 8.5 มีแนวโน้มลดลงไป ส่วนนะครับอัตราการไหลในช่วงฤดูร้อนเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนช่วงฤดูฝนนะมีแนวโน้มลดลงเห็นไหม ส่วน winter นะครับมีแนวโน้มลดลงเช่นกัน ถ้าหากเรามาดูกราฟเปรียบเทียบกันระหว่าง RCP 4.5 กับ 8.5 ทั้งรูป A และรูป B เนี่ยจะเห็นได้ว่า 3 ช่วงเวลานะครับ Annual เนี่ยเห็นไหม Annual คือกราฟแท่งตัวแรกเลยนะครับ กราฟแท่งตัวแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับอัตราการไหลเนี่ยค่อนข้างจะลดลงนะครับ ส่วนนะครับในฤดูร้อนนะครับก็จะมีการไหลเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนฤดูฝนนะครับกับฤดูหนาวเนี่ยมันจะมีอัตราการไหลลดลงนะครับ ถ้าลดลงมากๆเนี่ยก็เป็นช่วงฤดูนะครับ ฤดู winter หรือฤดูหนาวนั่นเองนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเทียบกับข้อมูลในอดีต สำหรับนะครับ conclusion หรือการสรุปนะครับ ผมสามารถสรุปเป็น 4 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนะครับ 2 องศานะครับ จนจบปีที่ 2100 นะครับ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมินะครับ ไม่ว่าจะเป็น maximum และ minimum เนี่ยจะมีค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลฝนเนี่ยมันจะมีแนวโน้มลดลงไปนะครับ ประมาณ 8.55 นะครับ ของกรณี RCP 4.5 แต่ถ้า RCP 8.5 นะครับ ก็จะลดลงไปเกือบ 2 เท่านะครับ ก็คือประมาณ 16.46% นะครับ เมื่อเทียบกับข้อมูลในอดีต นะครับสำหรับอีกหัวข้อหนึ่งที่เราค้นพบนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของอัตราการไหลเนี่ย อัตราการไหลเนี่ยถ้านะครับในฤดูฝนเนี่ยจะลดลงไปประมาณ 1 ล้าน ลูกบาศก์เมตรนะครับโอ้ถือว่าคิวบิกเมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะในฤดูฝนนะครับสำหรับในฤดู หนาวนะครับ มันก็ลดลงไปประมาณ 0.46 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงในฤดูร้อนนะครับ จะมีอัตราการเพิ่มขึ้นของอัตราการไหลเข้านะครับ ประมาณ 0.4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับสำหรับนะครับ ถ้าเฉลี่ยรายปีแล้วอัตราการไหลเข้าเนี่ยถ้า นะครับ RCP 4.5 เนี่ยอัตราการไหลเข้าประมาณ 1.2 1.12 นะครับ ส่วนอัตราการไหลเข้าของ RCP 8.5 เนี่ยเท่ากับ 0.94 นะครับล้านลูกบาศก์เมตรนะครับต่อปี ซึ่งถ้าเฉลี่ยทั้ง 2 กรณีแล้วนะครับ ก็ประมาณ 1 ล้านลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์เมตรเนี่ยที่มันหายไปต่อปีนะครับ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งการคาดการณ์พวกนี้นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์โดยอ้างอิงจากข้อมูลในอดีตนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็น guideline หรือเป็นแนวทางนะครับ ในการปฏิบัติการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำ ป่าสักนะครับ และ ผู้ดูแลเขื่อนเองนะครับ